เจน ญาณทิพย์เล่าแล้ว สิ่งที่แตงโมสื่อสารในเทปคนอวดผีที่ไม่ได้ออนแอร์ เชื่อว่าหลายคนยังคงรอคอยและรอชมเทปรายการคนอวดผีที่ไม่ได้ออกอากาศ ซึ่งเทปนี้เป็นเทปที่แอนนาทีวีพูและฮิปโปฉันชนะเพื่อนสนิทของดาราสาวแตงโมนิดามาร่วมเป็นแขกรับเชิญด้วย ซึ่งช่วงหนึ่งของรายการมีการจุดธูปเชิญดวงวิญญาณของแตงโมตามความเชื่อ แต่เทปนั้นไม่ได้ออกอากาศ ซึ่งล่าสุดค่ะ เจน ญาณทิพย์หนึ่งคนซึ่งอยู่ร่วมในรายการเล่าแล้ว สิ่งที่แตงโมมาสื่อสารโดยเจน ญาณทิพย์ได้เปิดเผยเรื่องราวถึงการพบกับวิญญาณของแตงโมนิดา ทั้งในรายการคนอวดผี และขณะลงพื้นที่ติดตามการค้นหาร่างของแตงโมด้วย โดยเธอยืนยันว่าตนสัมผัสได้ถึงความทุกข์ของดวงวิญญาณ เจน ญาณทิพย์ได้เปิดเผยว่า ในรายการคนอวดผีในวันนั้น เป็นการเชิญแขกรับเชิญที่เป็นเพื่อนสนิทของแตงโมมาทั้งหมด2คน ในช่วงที่มีการเห็นและทักว่ามาแล้วเพราะตนเห็นจริงๆ ซึ่งเป็นการเห็นจากในตาข้างใน โดยเป็นการเห็นเป็นแตงโมแน่ๆ ซึ่งตอนนั้นตนก็อึ้ง เงียบ และไม่ได้พูดอะไรออกไปให้ใครได้รู้ เพราะตอนนั้นตะลึงว่าเขาไม่ได้ไปไหนเลย วนเวียนอยู่แถวนี้ ซึ่งสีหน้าของแตงโมยังมีความทุกข์ ซึ่งเขาไม่ได้พูดอะไร เจนยังได้บอกต่อว่า เหมือนให้เห็นแวบหนึ่งแล้วก็หายไปเลย ซึ่งตนก็ได้ถามเพื่อนเขาว่า ตอนที่ยังอยู่เขาชอบพูดคำนี้กับคุณใช่ไหม และตนก็ได้พูดคำนั้นออกไป เพื่อนเขาก็ได้บอกว่าใช่ ย้ำว่าตอนนั้นที่เห็นแตงโมยังไม่ได้สื่อสารอะไรกับเขาเลย ตอนที่เห็นยอมรับว่าสภาพที่เขามาไม่ได้สวย ในตาเศร้า และไม่พูด ตนจำได้แม่นยำว่าตาของแตงโมเศร้า เพราะภาพติดตา หลังจากที่เห็นก็เบิกบุญและอุทิศให้เขาทันที เพราะรู้ว่าดวงวิญญาณนั้นมีความทุกข์อย่างมาก และมีห่วง รู้สึกว่าเขาน่าสงสารมากจากในดวงตาของเขา เพราะว่าเราเป็นผู้หญิงด้วยกัน วันรุ่งขึ้นจึงไปทำบุญตักบาตร อุทิศส่วนกุศลให้ และไปทำให้บ่อยๆ ทางฝั่งของคุณริวจิตสัมผัสนั้น ก็ได้พูดเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่า ริวจิตสัมผัสเล่านาทีตกใจแตงโมมาหา รับรู้ได้ว่าเป็นทุกข์ เรียกได้ว่า คดีของแตงโมนั้น ก็ได้รื้อมาหาหลักฐานและข้อเท็จจริงต่างๆอีกครั้ง ทางด้านริวจิตสัมผัสก็ได้เผยประสบการณ์ขนลุกในรายการ คุยเล่นเน้นจริง ใน EP ที่ 15 ของคุณก๊อฟเบญจพล ที่ออกอากาศเมื่อวันที่ 28 กุมภาพันธ์ 2568 ผ่านทางช่อง YouTube โดยได้พูดถึงเหตุผลที่เกี่ยวกับแตงโม ภัทรธิดา หรือแตงโมนิดา ว่าทำไมถึงไม่ได้ออกอากาศ ทั้งที่มีทีเซอร์โปรโมทออกมาแล้ว ริวจิตสัมผัสเผยว่า เคสที่ไม่ได้ออกอากาศ มีคนถามหาเยอะมาก โดยริวบอกว่า ตนตอบได้เท่าที่ตอบได้นะ ตอนนั้นในตอนที่บันทึกเทป จดจำได้แม่นเลยว่า ในขณะที่บันทึกเทปอยู่ ทางทีมงานได้รับสายจากสื่อ แจ้งมาว่า ตอนนั้นคุณแม่ประกาศว่าใครที่มีการพูดถึงเรื่องนี้อีก เขาจะฟ้อง พี่ที่รู้จักไปตระเวนออกรายการ แม่เขารู้สึกว่าเป็นการเอาชีวิตลูกเขามาพูด เลยมีคำสั่งมา แม่เขาพูดออกสื่อเลยว่า ไม่ว่ารายการไหนก็ตามที่พูดถึงเรื่องนี้จะมีการฟ้อง เทปก็เลยหยุดชะงัก ไม่สามารถดำเนินการต่อได้ ซึ่งรายการถ่ายเสร็จแล้ว มารู้เรื่องนี้ตอนถ่ายเสร็จ ส่วนเนื้อหาในตอนนั้นจะเป็นอย่างไร ผมเล่าไม่ได้ แต่ผมบอกเลยว่า สิ่งหนึ่งที่ผมรับรู้ได้นะตอนนั้น ก็คือตามประโยคนี้เลยครับ โดยได้บอกว่า รอจนกว่าความจริงจะปรากฏ โดยริวจิตสัมผัสก็ได้บอกด้วยว่า ในวันนั้นแตงโมมาในสตูดิโอด้วย เป็นความรู้สึกที่เป็นเสียงเข้ามา ต้องบอกว่าน้องกับผมเรารู้จักกัน ได้เจอกันในรายการ น้องเป็นคนที่น่ารักมาก ทุกครั้งที่เจอน้องจะทักทายอย่างน่ารักเสมอ ในวันนั้นที่ถ่ายรายการ แตงโมมาเรียกว่าพี่ริว ตอนนั้นก็รู้สึกตกใจแล้วก็รับรู้เลยว่า น่าจะใช่แตงโมมาแล้ว ก็เลยตั้งใจฟังว่าเขาจะพูดอะไร ก็จะมีประโยคนี้ออกมาว่า รอจนกว่าความจริงจะปรากฏ แต่ผมไม่สามารถเล่าได้จริงๆ เพราะในแง่ของทางที่คุณแม่แจ้งไว้ว่าจะฟ้องร้อง ผมต้องรักษาสิทธิ์ของรายการเอาไว้ ในวันนั้นรับรู้ได้เลยว่าน้องเป็นทุกข์ แต่ผมพูดรายละเอียดมากไปกว่านี้ไม่ได้จริงๆ และยังบอกด้วยว่า ถึงเวลาวันหนึ่งเทปนี้ก็คงจะได้ออกอากาศ เพราะในเนื้อหาเราไม่ได้ไปยุ่งในเรื่องของคดีเลย และสำหรับเรื่องราวที่ได้กล่าวมาข้างต้นทั้งหมดนี้ก็ได้จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว หากท่านผู้ชมท่านไหนมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องนี้ ก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปเพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันเข้ามาได้นะคะ และขอขอบคุณทุกท่านที่รับฟังมาจนจบ หากไม่เป็นการเสียเวลาฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานครอบครัวคนอ่านข่าวด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ